วันนี้มา DIY ทำพวงกุญแจน่ารักน่ารักแบบนี้กัน ชุดใหญ่ของครบมากๆ มาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง เปิดกล่องออกมาว้าว กล่องน่ารักสีชมพูและของข้างในก็เยอะมากๆเลย ของในกล่องก็จะมีตามภาพตามนี้เลยนะ มีทั้งสติกเกอร์อะคริลิก วิปครีม และตัวตกแต่งอีกมากมาย อันดับแรกในการทำอย่าลืมลอกสติกเกอร์ก่อนนะ จากนั้นพี่ก็จะเอาวิปครีมบีบลงไปแบบนี้ น้องๆ สามารถบีบวิปครีมตกแต่งได้ตามใจชอบเลย อยากได้สีอะไรตรงไหนก็บีบไปเลยจ้า แล้วก็สามารถเอาของตกแต่งมาตกแต่งได้แบบนี้ตามใจชอบ อันนี้ทุกคนมาดูเลยนะ สามารถทำได้ง่าย ๆ ตัวนี้พี่ทำครั้งแรกเลยนะคะ ก็สามารถบีบได้ง่าย ๆเลย และชุดนี้นะคะจะมีตัวอะคริลิกหลายรูปแบบมากๆเลย น้องๆ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้คือฝีมือพี่ในการทำครั้งแรกเลย มันก็จะมีเละๆหน่อยก็อย่าว่ากันนะ วิปครีมตัวนี้เราสามารถปล่อยให้น้องแห้งใน 2 วัน และก็มาใส่พวงกุญแจน่ารักน่ารักแบบนี้ ต่อไปน้องๆมาดูสติกเกอร์เขาให้มาแบบเยอะมากๆเลยนะ น้องๆสามารถติดด้านหลังแบบนี้เลย และก็ใส่ถุง สามารถทำเป็นของขวัญให้กับพี่ๆเพื่อนๆในวันปัจฉิมก็ได้ ของเขาให้เยอะมากๆเลยทุกคนดูสิโอ้โหใครอยากได้กดที่ตะกร้าซ้ายมือเลยนะ เดี๋ยวพี่ไปทำต่อก่อนบ๊ายบาย